หนุ่มคนหนึ่งตื่นขึ้นมากลับไปยังช่วงที่ยังไม่ได้แต่งงานกับผู้หญิงจิตวิทยาสูง
小伙一觉醒来，回到了还没跟心机女结婚的时候。上一世他救下被欺负的心机女，却被反咬一口，是他伤害了女人，
ในชาติก่อนเขาช่วยผู้หญิงจิตวิทยาสูงที่ถูกกลั่นแกล้งแต่กลับถูกหักหลัง เขาคือคนที่ทำร้ายผู้หญิง
还落得惨死的下场。
และยังต้องพบกับจุดจบที่น่าสลด
好在老天给了他重活一次的机会。
โชคดีที่ฟ้าให้โอกาสเขาได้ชีวิตใหม่อีกครั้ง
回到他们决定结婚的那天。
ย้อนกลับไปวันที่พวกเขาตัดสินใจแต่งงานกัน 3 วันต่อมา งานแต่งงานจัดตามกำหนด ค่าฤกษ์แต่งงาน1 ล้าน พร้อมกับบ้านพักหนึ่งหลังในเมือง พ่อ ไม่ได้ งานแต่งงานนี้ ฉันไม่เห็นด้วย คุณต้องการทำอะไร พ่อ ฉันเคยกลั่นแกล้งเธอไหม คุณไปแจ้งตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด แล้วความจริงก็จะปรากฏ ไม่ได้ ถ้าแจ้งตำรวจ ชื่อเสียงของเสี่ยวเยเว่ก็จะเสียหาย ถ้าแจ้งตำรวจคุณต้องติดคุก รีบไปถ่ายรูปกับเสี่ยวเยเว่ถ่ายรูปชุดแต่งงาน มิฉะนั้น ฉันจะทำให้ขาของคุณหัก พ่อแม่ของคู่มั่น ฉันจะไปส่งคุณ ยกเลิกการแต่งงานไม่ทันแล้ว ต้องคิดวิธีอื่นแล้ว ชาตินี้ไม่สามารถซ้ำรอยเดิมได้ สวีเทียน คุณมีอะไรให้มาที่ฉันได้เลย อย่าทำให้เสี่ยวเยวกยุงหัวไม่ขึ้น ตามที่คุณต้องการ สวีเทียน คุณยังกล้าทำร้ายเสี่ยวลวี่อยู่ไหม ฉันให้เกียรติคุณหรือเปล่า คนที่นามสกุลสวี คุณได้ประโยชน์แล้วยังทำเป็นดี ถ้าไม่ใช่คุณที่ทำร้ายเสี่ยวเยเว่ เธอจะมีทางไหนที่จะแต่งงานกับคุณ กระเป๋ารุ่นใหม่ล่าสุดนี้ ถือว่าเป็นค่าชดเชยที่คุณให้กับพี่สาวของฉัน ไม่เกินไปใช่ไหม เป็นสิ่งที่เธอต้องการ หรือเป็นสิ่งที่คุณต้องการ คุณ เสี่ยวเยเว่ เงินของผู้ชายอยู่ที่ไหน ใจของเขาก็อยู่ที่นั่น คุณห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด ปล่อยเขาไปเถอะ ถ้าพี่เทียนไม่อยากซื้อก็ช่างเถอะ เสี่ยวเยเว่พี่สาว วันนี้ฉันเลี้ยง ฉันไม่มีเงินมากเหมือนพี่เทียน แต่ถึงจะยืม ฉันก็อยากทำให้คุณมีความสุข ดูสิ ดูเสี่ยวละวี่สิ แล้วดูคุณอีกที คู่มั่นคนนี้
婚夫。
สวีเทียน วันนี้คุณขับรถทันที พาเราเข้าเมืองไปช้อปปิ้ง เสี่ยวละวี่และเสี่ยวหา ทุกสิ่งที่พวกเขาชอบ คุณต้องเป็นคนจ่ายทั้งหมด ถ้าคุณกล้าพูดคำว่าไม่คำเดียว งานแต่งงานนี้ ฉันจะไม่แต่งงานแล้ว พี่เทียน ฉันขอให้คุณตอบตกลงเถอะ ฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ฉันแค่อยากให้เสี่ยวเยเว่มีความสุข เสี่ยวละวี่ เธอไม่ต้องขอร้องเขา เขาไม่มีทางเลือก สวีเทียน เธอไปขับรถเดี๋ยวนี้ เธอได้ยินไหม เสี่ยวเยเว่ เราไปจัดการกันเถอะ เธอเป็นคนลงมือ แต่ทำให้เธอกลายเป็นคู่หมั่นของฉัน คงผิดหวังมากใช่ไหม สบายใจเถอะ ชีวิตนี้ ฉันจะทำให้พวกเธอสองคนสมหวัง โอ้ สวีเทียน เธอนี่จริง
是比村口的狗都听话。
ๆ รอให้เสี่ยวเยเว่จัดการเสร็จแล้ว เราจะออกเดินทางทันที ถ้าเธอจะเล่นไฟ งั้นมาดูกัน สุดท้ายใครจะเป็นคนถูกไฟเผา เซียวฮาเราไม่ไปตลาดการเกษตรเหรอ ที่นี่คือ ตลาดการเกษตรมีแต่ของราคาถูก มันถูกเกินไปสำหรับเขาใช่ไหม ต้องไปเดินเล่นนะ เราจะไปเดินที่อี้จุนหุย นี่คือมาตรฐานสูงสุดในเมือง ห้างที่ดีที่สุดแล้ว งั้นที่นี่จะไม่แพงเหรอ โอ้ เสี่ยวเยเว่ เธอคือดอกไม้ของหมู่บ้านเรา มีแต่ของที่นี่ที่คู่ควรกับเธอ เขาสวีเทียนอยากแต่งงานกับเธอมาก ก็ควรแสดงความจริงใจออกมาบ้าง ใช่แล้ว ของดีแค่ไหนเธอก็สมควรได้รับนะ เสี่ยวเยเว่ แต่ถ้าสวีเทียนคิดว่ามันแพง เราไปตลาดเกษตรกันเถอะ เขามีสิทธิ์อะไรที่จะบอกว่าแพงล่ะ การได้ฉันคือเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา เกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วันนี้เราจะเดินเล่นที่นี่ คุณจัดการตามที่เห็นสมควร อย่าตามฉันมา ดูเหมือนว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน โอ้พระเจ้า เสี่ยวเยเว่เพดานนี้เช็ดได้สะอาดจริงๆ สะท้อนเงาคนได้เลย สว่างกว่าครัวของอาอีสุซะอีก ฉันคิดว่าของดีในหมู่บ้านเราก็ใหญ่พอแล้ว ไม่คิดเลยว่านี่ดีกว่าของดีในหมู่บ้านเราซะอีก ใหญ่กว่า100 เท่าเลย วันนี้เพื่อนลากไป ร้านสินค้าหรูหราที่ดีที่สุดในเมือง แท้จริงแล้วไม่อยากมา เบื่อจริงๆ ไปทางนั้น ไปเถอะ ท่านแขกคนสำคัญหลายท่าน ยินดีต้อนรับสู่จักรพรรดิแห่งการค้า กระเป๋านี้ดีนะ สัมผัสแล้วก็แข็งแรง ให้แม่ฉันไปตลาดซื้อมันฝรั่ง พอดีเลย ราคาเท่าไหร่ คุณผู้หญิง ราคากระเป๋านี้คือ200,000ราคาเท่าไหร่ แค่20 บาท เซียวฮาเรามาที่นี่ผิดที่หรือเปล่า ทำไมมันถูกขนาดนี้ พี่ฮวา นี่ไม่ใช่ห้างหรูเหรอ ราคานี่มันถูกกว่าที่ ตลาดเกษตรยังถูกกว่า ลดราคา เด็กหนุ่มพวกนี้ ดูเหมือนคนบ้านนอก รวยขนาดนี้ กระเป๋า200,000 บาทยังบ่นว่าถูก นี่คงจะลูกของเศรษฐีบ้านนอกคนไหน คนเรานั้นไม่ควรดูจากภายนอก พนักงานขาย กระเป๋านี้ถูกเกินไปแล้ว มีอันที่แพงกว่านี้ไหม มี คุณผู้หญิงหลายท่าน กรุณาตามมาที่นี่ คุณผู้หญิง นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดของเรา กระเป๋าสะพายซีรีดรีม200 กว่าบาท นี่แหละคือราคาสินค้าในเมือง ก่อนหน้านี้เห็นในทีวี เห็นดาราใช้รุ่นเดียวกัน แค่200 กว่าบาท ซูเสี่ยวเยเว่เราก็ซื้อไหว ต่อไปนี้ เราจะมาที่นี่บ่อยๆ แค่200 กว่าบาท แพงขึ้นนิดหน่อย
是贵了那么一点点。
แต่การทำงานนี้ดีจริงๆ ดีกว่ากระเป๋าที่ป้าลี่ที่หัวหมูที่เย็บนั้นดีกว่ามาก พนักงานขายเอามาให้ฉัน2 ใบ คุณหมายถึงว่าคุณต้องการซื้อ2รุ่น กระเป๋าสะพายซีรีดรีมใช่แล้วเซียวฮาเรา2คนคนละใบหิ้วไปตลาด ดี ฉันจะห่อให้ทันทีซูเสี่ยวเยเว่ฉันขอเตือนคุณนะ กระเป๋านี้ไม่ใช่200 กว่าหยวน
这包是200多万。
สวีเทียนคุณพูดอะไรอยู่ คุณกลั่นแกล้งฉันที่ตาบอดอ่านไม่ออกเหรอ ข้างบนเขียนชัดเจนว่า225ยัง200,000 กว่าหยวน ก็พอซื้อที่ดิน10 ไร่ได้เลยนะ กระเป๋านี้ถึงแม้ทำจากทอง ก็ไม่น่าจะขายแพงขนาดนี้นะ สวีเทียน ตอนนี้เรื่องแต่งงานนี้ได้กำหนดไว้แล้ว คุณถึงกับไม่ยอมใช้200 หยวนเลยเหรอ เทียนเกอร์ หมูที่บ้านฉันเลี้ยง ตัวหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าหลายร้อยหยวน ถ้าคุณไม่อยากจ่ายเงิน เสี่ยวเยเว่กระเป๋านี้ ฉันจะซื้อให้คุณ คุณซื้อไหวเหรอ คุณเอาทั้งครอบครัวของคุณ คุณยังซื้อไม่ไหว สวีเทียนคุณดูถูกใครกัน คุณก็แค่มีเงินไม่กี่เหรียญใช่ไหม พวกเราสักกี่คน ก็ไม่น่าจะรวมกันได้ถึง200 หยวน จะรวมกันไม่ได้เลยนะ เสี่ยวเยเว่เขากำลังวางแผนกับคุณแบบนี้อยู่ตอนนี้ รอให้คุณแก่แล้ว เขาคงคิดว่าคุณไม่มีค่าอีกต่อไป วันนี้นะ เราต้องซื้อของในห้างนี้ให้หมด ให้หมดเลย ไม่อย่างนั้นก็ไม่สมกับหน้าของคุณ ฉันแค่เตือนคุณด้วยความหวังดี สักครู่เมื่อคุณจ่ายเงินไม่ไหว อย่ามาขอร้องฉันนะเอ้ยถ้าคุณมีกัสรอเดียว อย่าไปจ่ายเงินให้เสี่ยวเยเว่เองนะ สวีเทียน ฉันสู้เสี่ยวเยเว่จ่ายเงินได้ ฉันแค่ให้คุณ โอกาส เสี่ยวฮาเสี่ยวละวี่เราไปกันเถอะ เสี่ยวละวี่สนใจอะไรหรือเปล่า คุณผู้ชายตาของคุณดีจริงๆ รุ่นนี้คือนาฬิกาอาม่านี่คลาสสิกของเรา การสวมใส่นาฬิกาเรือนนี้ จะยิ่งแสดงถึงสถานะที่มีเกียรติของคุณ สวยจริงๆ เกือบ200เสี่ยวละวี่คุณชอบไหม ชอบก็ชอบ แต่ที่ขายในหมู่บ้าน แค่20 บาทต่อเรือน เทียนเกอก็เริ่มไม่พอใจแล้ว ให้เขาเก็บเงินไว้ดีกว่า ให้เสี่ยวเยเว่ใช้เถอะ เสี่ยวละวี่คุณก็ใจดีเกินไป เข้าใจคนอื่นมากไปแล้วนะ คุณไม่จำเป็นต้องช่วยเขาประหยัดเงินเลย เสี่ยวละวี่ฉันจะไม่สนใจเธอได้ยังไงล่ะ นาฬิกาเราซื้อ2 เรือน เรือนหนึ่งใส่อีกเรือนเก็บไว้ อันนี้ฉันจะให้สวีเทียนซื้อ เขากล้าพูดคำว่าไม่ครึ่งคำเหรอ คุณผู้หญิงอะไร คุณหมายถึง คุณต้องการซื้อนาฬิกาอามานี2 เรือน ฉันจะชี้แจงกับคุณอีกครั้ง ค่ารวมของ2รุ่นนี้คือ ไม่ใช่ คุณหมายความว่าอะไร คุณคิดว่าเราซื้อไม่ไหวเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ แค่รุ่นนี้เป็นรุ่น limited เมื่อเปิดออกแล้วไม่สามารถคืนได้ ลุงสางของฉันขายเต้าหู้ที่ตลาดสด เขาขายมาแล้ว30 ปี และไม่เคยคืนสินค้า ข้อนี้ฉันเข้าใจ คุณสบายใจได้ ไม่มีการขาดแม้แต่สตางค์เดียวสำหรับคุณ ห่อให้เรียบร้อย ดีๆ ฉันจะห่อให้คุณทันที แทบจะเป็นมหาเศรษฐีเลย โตมาขนาดนี้ ยังไม่เคยเห็นใคร ซื้ออามานี2 เรือนในครั้งเดียว นี่อาจจะ พวกเขาจริงๆเป็นคนกรุง ของตระกูลใหญ่ไหน คุณชายและคุณหนู อ้าวพี่สาว เธอดูสายตาที่พวกเขามองเราสิ เหมือนคนรวยเลย อุ๊ยมั่นใจหน่อย เรามาที่นี่เพื่อใช้จ่าย ผู้จัดการหมู่บ้านเราพูดแล้ว หมู่บ้านของเรานะ การพัฒนาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ คนในเมืองบางคน ยังไม่ดีเท่าที่เรามีเลย เอาล่ะไปกันเถอะ เราไปดูอย่างอื่นกัน ทำเองก็ต้องรับเอง มาดูกันว่าพวกคุณจะจบลงอย่างไร แขกคนสำคัญหลายท่าน สินค้าของพวกคุณได้แพ็คเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้าง เสี่ยวเยเว่ดีใจใช่ไหม การช้อปปิ้งทำให้คนมีความสุข พี่เสี่ยวเยเว่ขอบคุณนะ คุณไม่เพียงแต่ช่วยฉันเลือกนาฬิกา ยังช่วยเลือกชุดให้ฉันอีกด้วย สูทที่ราคาเกิน300คุณดีมากกับฉัน นี่มันสถานการณ์อะไร เทียนเกอร์ ขอบคุณคุณด้วย ขอบคุณฉันทำไม ไม่จำเป็น คุณไม่ต้องขอบคุณเขา เราใช้เงินของเขานะ นี่เป็นเกียรติของเขา พี่เสี่ยวเยเว่เทียนเกอร์ช่างน่าสงสารจริงๆ ถ้าไม่อย่างนั้น คุณช่วยเลือกสูทให้เขาด้วยไหม เสี่ยวละวี่เขายังทำกับคุณแบบนั้น คุณยังคิดถึงเขาอยู่ เสี่ยวเยเว่เขาใช้เงินไปมากขนาดนั้น ไม่เอาสิ่งของอะไรทั้งนั้น จริงๆมันก็พูดไม่ออกนะ สวีเทียน ถ้าไม่ใช่เพราะวันนี้คุณมีท่าทีดี และเพราะเสี่ยวละวี่พูดแทนคุณ ฉันจะช่วยคุณเลือกสูทสักตัว ขอบคุณนะ ฉันไม่ต้องการ สวีเทียน ซูเสี่ยวเยเว่ใจดีให้ทางออกกับคุณ คุณยังจะมาทำตัวหยิ่งใส่ฉันอีกเหรอ โอ้ย พี่เทียน คุณทำแบบนี้ได้ยังไง ความตั้งใจของพี่ซูเสี่ยวเยเว่ คุณจะปฏิเสธได้ยังไง ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นว่าฉันอารมณ์ดี ถึงคุณจะคุกเข่าขอร้องฉัน ฉันก็จะไม่ช่วยคุณเลือกของอยู่ดี คุณทำหน้าแบบนี้ให้ใครดู ฉันไม่ได้ตาบอด ฉันเลือกเองได้ แล้วอีกอย่าง แค่สายตาของคุณ ฉัน ดูสิ พี่ซูเสี่ยวเยเว่ หรือว่าเป็นเพราะคุณเลือกสูทให้ฉัน พี่เทียนโกรธแล้วนะ ช่างเถอะ ฉันไม่เอาแล้ว โอ้ คุณมีสิทธิ์อะไรที่จะไม่เอาล่ะ ถ้าสวีเทียนไม่ซื้อให้คุณวันนี้ ฉันจะจ่ายเงินให้คุณ ไม่ได้ ฉันจะให้พี่ซูเสี่ยวเยเว่เสียเงินไปทำไม แค่1,000 กว่าหยวนเอง แย่หน่อย วันนี้ฉันเลี้ยง ดูเสี่ยวละวี่สิ ครอบครัวคุณสวีก็ยังทำธุรกิจอยู่ใช่ไหม แม้แต่เราก็ยังสู้ไม่ได้เลย เสร็จแล้ว เราไม่สนใจเขา ไปกันเถอะ สวัสดีแขกคนสำคัญทุกท่าน ฉันคือผู้จัดการร้านอี้จงหุย ยินดีต้อนรับทุกท่าน ขอถามหน่อย จะชำระเงินก่อนหรือไม่ เรายังไม่เสร็จจากการเดินดู คุณเร่งอะไรอยู่อะท่านเข้าใจผิดแล้ว ฉันกังวลเกี่ยวกับท่าน เดี๋ยวถือของไม่สะดวก หลังจากชำระเงิน เราจะจัดบริการจัดส่งให้ นอกจากนี้ ขอเตือนทุกท่าน เราได้ใช้จ่ายสะสมแล้ว 1,000 ไม่ต้องให้พวกคุณส่ง เราถือได้ ผู้จัดการร้าน เราแค่ชั่วคราว มานั่งพักที่นี่สักครู่ เรายังเลือกของไม่เสร็จ รอจนกว่าจะซื้อเสร็จ จะชำระเงินพร้อมกับคุณ ได้ไหม ได้ เสี่ยวเยเว่ทำไมเงินนี้ใช้ช้าแบบนี้ เพิ่งใช้ไปแค่1,000 กว่าบาท จริงๆ แล้วถูกใจสวีเทียนมาก ของอะไรนะ หอมจัง ไปกันเถอะ เสี่ยวเยเว่คุณได้กลิ่นนี้ไหมหอมกว่าสบู่สระผมอีกแขกคนสำคัญหลายท่านสิ่งเหล่านี้คือวันนี้ร้านนี้เพิ่งมีน้ำหอมรุ่นใหม่เข้ามาพี่เสี่ยวเยเว่อากาศร้อนแล้วคุณตอนจัดของในซูเปอร์มาร์เก็ตมักมีกลิ่นเหงื่ออยู่บนตัวซื้อขวดน้ำหอมสักขวดเถอะฉันก็ชอบชื่อนี้เหมือนกันความรักที่เป็นนิรันดร์เป็นสัญลักษณ์ของความตั้งใจที่ไม่เปลี่ยนแปลงของฉันต่อคุณเมื่อฉันมอบให้คุณจริงเหรอฉันรู้สึกซาบซึ้งมาก ขอบคุณนะเสี่ยวลวี่เสี่ยวลวี่ก็ยังใส่ใจอยู่เสมอไม่เหมือนบางคนนอกจากจะทำให้เงินทองไหลมาเทมาแล้ว ก็ทำได้แค่หึงหวงวันนี้เป็นวันที่เทียนพี่ชายจ่ายเงินน้ำหอมนี้ถือว่าเป็นของขวัญจากฉันและพี่เทียนห่อสิ่งนี้ให้หน่อยมาดูกันเถอะเสี่ยวลวี่เขากำลังทำให้เสี่ยวเยเว่มีความสุขอยู่นะคุณรีบขอบคุณเสี่ยวลวี่เถอะ ไม่ต้องขอบคุณทำให้เสี่ยวเยเว่มีความสุขก็พอนี่คือสิ่งที่ฉันควรทำอยู่แล้วเพราะพี่เทียนไม่เข้าใจเสี่ยวเยเว่ เสี่ยวลวี่คุณใจดีมาก ฉันกลัวว่าในอนาคตสวีเทียนจะกลั่นแกล้งคุณมีคุณปกป้องฉันฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น พี่เทียนขอบคุณคุณในวันนี้ยังพาฉันมาช้อปปิ้งด้วยใช้เงินของคุณใช้เวลากับสาวของฉันสุดยอดจริงๆจะมีแค่ความว่างเปล่าถึงแม้ว่าคุณจะแต่งงานกับซูเสี่ยวเยเว่ที่นี่ของเธอก็เป็นของฉันด้วย เสี่ยวลวี่ในมุมมองของฉันซูเสี่ยวเยเว่ไม่มีค่าอะไรเลยแล้วคุณล่ะน่าสงสารยิ่งกว่า
连做他舔狗的资格都没有。
ยังต้องพึ่งพาการให้ของฉัน ถ้าพี่เทียนถ้าซูเสี่ยวเยเว่เห็นด้วยตาตัวเองคุณโกรธเพราะอายลงมือทำร้ายฉันคุณคิดว่าเธอจะให้อภัยคุณวันนี้ไหม เสี่ยวลวี่เสี่ยวลวี่ เสี่ยวลวี่คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมซูเสี่ยวเยเว่อย่าโทษพี่เทียนเลยฉันล้มเอง คุณพูดแบบนี้หมายความว่าอะไรหรือว่า สวีเทียนเขาผลักคุณแกล้งล้มแล้วใส่ร้ายว่าฉันทำร้ายคนเป็นฝีมือที่ถนัดของเชลวี่แต่วันนี้คุณทำพลาดและราคามันสูงมาก น้ำหอมของเราคุณรู้ไหมว่ามูลค่ารวมทั้งหมดเท่าไหร่อย่างน้อย5 ล้านซูเสี่ยวเยเว่ต้องถูกสวีเทียนผลักแน่เขาแค่ต้องการกลั่นแกล้งเสี่ยวลวี่สวีเทียนคุณทำร้ายฉันยังไม่พอหรือคุณยังผลักเสี่ยวลวี่อีกฉันจะไม่ให้อภัยคุณพี่เทียนฉันรู้ว่าคุณเกลียดฉันแต่ฉันก็ทำเพื่อช่วยคุณทำให้ซูเสี่ยวเยเว่มีความสุขนะถึงคุณจะทำร้ายฉันก็ไม่สามารถทำที่นี่ได้คุณดูนี่มันไม่เสียหายไปหมดแล้วเหรอไม่ใช่คุณต้องชดใช้เหรอคุณแสดงได้ดีจริงๆแต่คุณลืมอะไรไปหน่อยไหมที่นี่มีการเฝ้าระวัง มา ปรับกล้องวงจรปิด สวีเทียนดูเหมือนจะไม่ได้เจอเสี่ยวละวี่จริงๆ ไม่ใช่สวีเทียน เสี่ยวละวี่ คุณปกติดีทำไมถึงล้มได้ล่ะ ฉันยืนไม่มั่นคง อยากจะจับพี่เทียน แต่พี่เทียนหลบไป พี่เสี่ยวเยเว่ทำของแตกไปเยอะเลย เป็นความผิดของฉันทั้งหมด ถ้าไม่ใช่เพราะสวีเทียนไม่ยื่นมือ เสี่ยวละวี่จะล้มได้ยังไง สวีเทียนเขาทำตั้งใจ นี่คือการฆาตกรรม ฉันรู้ว่าพี่เทียนเกลียดฉัน แต่ไม่คิดเลยว่า ถึงขนาดไม่ยอมช่วยฉันเลย เป็นความผิดของฉัน สวีเทียนทำไมใจคุณถึงโหดร้ายแบบนี้ คุณไม่รู้เหรอ เสี่ยวละวี่คือครอบครัวที่สำคัญที่สุดของฉันเหรอ เขาล้มทั้งหมดเป็นความรับผิดชอบของคุณ คุณต้องขอโทษเสี่ยวละวี่ตอนนี้ เขาล้มเอง ยังจะให้ฉันขอโทษอีกเหรอ คุณยังกล้าตอบโต้ใช่ไหม เราใช้เงินของคุณไปนิดหน่อยเองไม่ใช่เหรอ คุณอยากจะทำยังไงอีก วันนี้ฉันตั้งใจจะให้โอกาสคุณ ทำให้ฉันมีความสุข แต่ตั้งแต่ที่มาที่ห้างนี้ คุณบอกว่าสินค้าแพง แล้วยังทำหน้าบึ้งใส่ฉัน ตอนนี้แม้แต่เสี่ยวละวี่ล้ม คุณก็ไม่สนใจเลย ด้วยท่าทีแบบนี้ของคุณ ฉันจะทำหน้ายิ้มให้คุณได้ยังไง สีหน้าของคุณ ฉันไม่ขาดสีหน้านั้นของคุณ ฉันจะถามคุณอีกครั้ง คุณจะขอโทษไหม เสี่ยวเยเว่ฉันขอร้องคุณ อย่าเพราะฉันเลย ไปทะเลาะกับเทียนเกอเลย เทียนเกอฉันขอโทษคุณ เป็นความผิดของฉัน เป็นฉัน ฉันไม่คู่ควรที่จะให้คุณดึงฉัน ขอร้องคุณอย่าไปทะเลาะกับเสี่ยวเยเว่เลย สวีเทียนขอให้คุณขอโทษฉันเถอะ ไม่อย่างนั้นฉันจะให้ซูเสี่ยวเยเว่ตามคุณไม่เลิก ฉันขอโทษคุณ ฉันจะขอโทษคุณเดี๋ยวนี้
现在就给你道歉。
ขอโทษคุณ สวีเทียน เสี่ยวเยเว่คุณดูเขาสิเขาทำตั้งใจ ขอโทษคุณ สวีเทียน ขอโทษ คุณสวีเทียน คุณหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดนะนั่นเป็นของที่สั่งทำพิเศษ คุณผู้หญิงคุณจะทำอะไร นั่นคือแจกันเซรามิกลายคราม มีค่ามาก พระเจ้า ถ้าทะเลาะกันก็ทำลายห้าง ทำลายของหรูหรา นี่มันใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินไป ถึงแม้จะเป็นเศรษฐีที่รวยที่สุดในเมือง ก็ไม่ควรทำลายของแบบนี้ ใช่เลย เสร็จสิ้นแล้ว ทำลายของเยอะขนาดนี้ เราก็ต้องรับผิดชอบด้วย โชคดี แจกันคริสตัลไม่แตก ยังดียังดี ไม่ ขอโทษครับฉันไม่ได้ตั้งใจ
我真不是故意的。
พวกคุณทำเรื่องใหญ่แล้ว การใช้จ่ายในวันนี้ รวมถึงความเสียหายทั้งหมด ต้องชดใช้ทันที มิฉะนั้น จักรพรรดิจะทำให้พวกคุณไม่สามารถหนีได้ ทำไมคุณถึงดูขนาดนี้ เราก็ไม่ได้จนขนาดนั้น เท่าไหร่ คอมพิวเตอร์ คำนวณความเสียหาย รวมการใช้จ่ายในวันนี้ แค่ 1,800 บาท
1800块，
ยังไม่ถึง 2,000 บาท คุณทำให้เครียดขนาดนี้เลยเหรอ ห้างนี้ดูเล็กและขี้เหนียวเกินไป อย่าพูดถึง 1,800 เลย ฉันให้คุณ 2,000 นี่มันดูหรูหราจนเกินไปแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นการต่อรองในทางกลับกัน สาวสวยคนนี้คงจะมีปัญหากับเงินอยู่ การใช้จ่ายแบบนี้ วันนี้ใครจะจ่ายเงินกันแน่ ฉันอยากรู้จริงๆ 20,000 ล้านจริงๆเหรอ ดี ให้คนมาพิมพ์ใบเสร็จออกมา สวีเทียน นี่คือการลงโทษที่เธอแกล้งเสี่ยวลวี่ ถ้าเธอกล้าแกล้งเสี่ยวลวี่อีก มันจะไม่ใช่แค่การจ่ายเงินง่ายๆแล้ว เสี่ยวลวี่บาดเจ็บ 2,000 จะพอเหรอ เธอไม่เพียงแต่ต้องขอโทษฉัน แต่ต้องขอโทษเสี่ยวลวี่ด้วย ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่จบกับเธอ ไม่จบ ฉันขอเตือนพวกเธอนะ ควรคิดว่าจะออกจากประตูนี้ยังไง คุณผู้หญิงนี่คือใบเสร็จ กรุณาตรวจสอบ เขาจ่ายเงินให้เขา สวีเทียนเรารอเธออยู่ข้างนอก จ่ายเงินเสร็จแล้วให้รีบออกมา เดี๋ยวจะจัดการยังไง ดูแลตัวเองให้ดี เราไปกันเถอะ ที่แท้คนรวยคือเด็กคนนี้ ประเด็นคือเขาไม่ได้ซื้ออะไรเลย นี่ไม่ใช่คนโง่ชัดๆเหรอ คุณผู้ชาย ฉันจะจ่ายเงิน ทำไมฉันต้องจ่ายเงิน เนื้อเรื่อง